สวัสดีค่ะ อยู่ๆก็หลุดไปเลยนะ เมื่อกี้เป็นไลฟ์แล้วมันขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าจริงๆก็คือเห็นไหม เออ การที่เราไม่อยากให้อดีตที่เราไม่ปรารถนามาเกิดซ้ำไปซ้ำมานะ อันนี้เป็นจะไลฟ์สั้นๆ เออ เดี๋ยวเบนจะเอาไปใส่ในพวกรีลพวกอะไรอย่างงี้ด้วยนะ พูดสั้นๆบ้าง เออ ไกด์บอกพูดสั้นๆบ้าง สิ่งสำคัญก็คือการที่แบบ เราจะไม่อยากสร้างอดีตซ้ำ มันปัญญามาจากการที่เป็นนั่งสมาธิวันนี้เลยค่ะเพื่อนๆ มันเกิดขึ้นในสภาวะที่เป็นเห็นเลยว่าบางทีอ่ะมันมีสภาวะตึง เออ ตึงเสร็จแล้วเราก็ไปยึดว่าเราเป็นตัวตึง อุ้ยบีนตึง ฉันอ้วน ฉัน ล้มเหลว ฉันไม่สวย มันก็จะมีความเป็นฉันอยู่ในนั้น อยู่ในนั้น คือเราไปยึดสภาวะนั้น เราไม่รู้เลยว่าถ้าเราอยากสร้างสภาวะใหม่อ่ะ เราต้องเห็นแค่มันเป็นอาการเป็นสภาวะจิตที่เรารู้เข้าใจว่ามันแค่เกิดแล้วก็ดับ และหลังจากนั้นก็เลือกแล้วก็สร้างใหม่ เช่นพอตึงแล้วก็เห็นมันแค่เป็นสภาวะหนึ่ง เกิดแล้วก็ดับ แล้วเราก็รู้ว่าเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนไป แล้วหลังจากนั้นมันสบายขึ้นเลยเพื่อนๆ เหมือนกันในทุกๆทุกๆอย่างในชีวิตของเพื่อนๆก็เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากให้อดีตที่เพื่อนๆไม่ปรารถนามาปรากฏซ้ำในชีวิตของเพื่อนนะมีตั้งจิตก็คือใครก็ตามที่ต้องการที่จะเห็น message นี้ก็จะมาเห็น message นี้นะคะ ไม่มีเรื่องบังเอิญนะ อืม ถ้าเกิดคุณไม่อยากให้อดีตของคุณนะมันเกิดซ้ำ นั่นแปลว่าอะไร คุณก็แค่เห็นว่ามันเป็นแค่สภาวะหนึ่งที่มันเกิดและก็ดับ แล้วคุณก็ไม่เชื่อสิ่งที่ตรงตรงข้างหน้า เพราะคุณรู้ว่าไอ้สภาวะที่เป็นอยู่สิ่งที่ตรงข้างหน้าของคุณอ่ะ มันเกิดจากการสร้างจากอะไรคะ อดีต ซึ่งแน่นอนเดี๋ยวมันเกิดแล้วมันก็ดับ คือคุณเข้าใจความจริงว่าไอ้ปัจจุบันตอนนี้ผลลัพธ์ที่มันเกิดตอนนี้ มันเกิดจาก อดีตความคิดเก่าที่คุณเคยสร้างไว้ นึกออกไหม อ้าวเกรซก็มานะคะ อืม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสิ่งที่คุณอยากปรารถนา คุณอยากให้มันเป็นยังไง คุณก็แค่เห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ มันคือมายาที่มันเกิดและดับไม่ได้ยึดว่าอันนี้คือตัวเรานึกออกไหมคือเหมือนเวลาที่บินฝึกลมหายใจอย่างเงี้ย เวลาที่บินอยู่กับลมหายใจแล้วบินไปไปยึดว่าเฮ้ยนี่มันตึง ตึงแล้วเราก็คิดว่าบีนตึง เหมือนเราไปจับมันอะ ไปยึดสภาวะนั้นเอง คือเราอะเป็นคนยึดสภาวะนั้นเอง แล้วจริงๆเราแค่ปล่อยมัน หรือแม้กระทั่งสมมติบางคนคิดว่ามันเป็น blockage นะ เออ อันนี้พูดพูดเลยแบบว่าบางบางทีอะจิตเราอะถ้าเกิดเราแน่นมากพอเราจะเห็นเลยว่า ไอ้ที่เราเห็นว่ามันเป็นบล็อกเกจอะจนเป็นแค่สภาวะหนึ่งเช่นเรารู้สึกว่าเราล้มเหลวสมมตินะถ้าเกิดละถ้าเป็นแบบถ้าจิตเราไม่ไหวเราก็ต้องกลับไปดูที่เหตุเอ๊ะมันเกิดจากอะไรพ่อแม่เรา เคยสอนเราแบบนี้นู่นนี่เราก็ต้องสอนจิตตัวเองมันคือการสร้างใหม่ให้กับตัวเองมันคือการสร้างขันธ์ถ้าเกิดทางพุทธเจ้าอ่ะถ้าเรียกว่าขันธ์ห้าก็คือความคิด เป็นรูปนามนึกออกปะรูปคือกายนามคือความคิด คุณต้องใส่ความคิดใหม่ให้กับตัวเองให้มีความเข้าใจใหม่เพื่อเวลาสร้างโปรแกรมใหม่คือขันธ์ใหม่อ่ะมันจะได้เกิดสิ่งนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากสร้างชีวิตใหม่อ่ะคุณแค่รู้ว่าสภาวะเนี่ยมันเป็นแค่สภาวะหนึ่งเท่านั้นเดี๋ยวมันเกิดแล้วมันก็ดับ อ่ะถ้าเกิดจิตคุณมันไม่ไหวมันไม่เข้มพออินทรีย์คุณไม่แกร่งกล้าพอที่จะเข้าใจถ้าเกิดคนที่อินทรีย์แกร่งกล้าคือนั่งสมาธิถึงระดับหนึ่งอ่ะบางทีมันเห็นปัญญาขึ้นมาเองในตรงนั้น ว่าอ่าเหตุในเกิดการล้มเหลวนะอ๋อ อ๋อเรารับของคนนี้มาว่ะคนนี้พูดมาแล้วเราจำไว้ไม่ใช่ของเรามันปัดทิ้งเลยแล้วเราก็สร้างใหม่เลยอันนี้คืออินทรีย์แก่งกล้าแต่ถ้าบางคนอินทรีย์ไม่กล้าพอเราก็แค่รู้ว่าเนี่ยมันเป็นแค่สภาวะหนึ่งเกิดแล้วก็ดับไป แล้วคุณอาจจะถามถึงปัญญาในตรงนั้นก็ได้ว่าปัญญาเรื่องนี้นะทำไมฉันถึงสร้าง มันขึ้นมาเหตุมันเกิดจากอะไรเหตุแห่งทุกข์เกิดจากอะไร พอคุณกล้าที่จะถามนะ ปัญญามันจะมาอย่างวันนี้บินเห็นภาพเลยว่าอ๋อที่ผ่านมา สภาวะต่างๆที่มันเกิดขึ้น เออมันเกิดซ้ำ เพราะว่าเออความสัมพันธ์เพราะว่าบางทีมันมีเหตุที่เราอะคิดเหมือนเดิมอ่าเห็นไหมปัญหาเรื่องความสัมพันธ์เพราะเราอาจจะคิดเหมือนเดิมเช่น เอาเราอาจจะคิดว่าเอาวันนี้บินเห็นเลยสภาวะที่บินเกิดขึ้นระหว่างบินกับสามีเอาเรื่องมาตีแผ่แล้วนะ ก็มันมันก็จะเป็นสภาวะที่จริงๆเป็นเรื่องของพ่อแม่ เป็นเรื่องของพ่อแม่ที่แบบ เราเห็นเลยว่าพ่อแม่ทำไมไม่ให้กำลังใจเราเลยคนแล้วเรารู้สึกแบบนี้ข้างใน เราก็เลยต้องกลับมาดูอ๋อเหตุอะไรนะทำไมเราถึงทะเลาะกับเขานะอ๋อเขาตัดสินเรา เขาตัดสินเรา แล้วเราเป็นแบบนั้นไหมคือเหมือนพอพอพอเขาตัดสินเราบางทีเราเอาสิ่งที่เขาตัดสินมาสร้างในตัวเองด้วยนะเอออันนี้คือสำคัญมากๆอันนี้คือเราพูดกันในสมาห้องสมาธิเมื่อวานนะคะ เช่น เออ เช่นสมมติว่าเขาตัดสินเรานะตัดสินว่าแบบ เออ บีไม่เห็นทำแบบเป็นวินัยทุกวันเลยอย่างเงี้ยแต่ในใจเรารู้ว่ามันไม่ใช่ตัวตัวเราเองสมมตินะอันนี้คือสมมติไม่ใช่เรื่องจริง นี่ทั้งที่แบบว่าจริงๆเราไม่ได้ไม่ได้ทำแบบนั้นหรอก แต่ถ้าเราเผลอฟังของเรื่องของเขาอะ มาสมมติพ่อแม่ว่าเราลูกมันโง่ลูกมันขี้เกียจอ่ะสมมติเราพูดอย่างเงี้ยกับลูกบางทีคุณพูดอย่างเงี้ย คุณลูกโง่ลูกขี้เกียจแล้วสมมติเราได้ยินพ่อแม่พูดอย่างเงี้ยมา แล้วพอเผลอถ้าเกิดถ้าเกิดคุณฝึกฝึกจิตที่ไม่ได้ฝึกอ่ะ มันจะสร้างซ้ำตามโปรแกรมที่โดนสั่งมานึกออกปะคือเพราะฉะนั้นอะเวลาพ่อบอกว่า มีนโง่บางทีเราก็จะเผลอคิดเออเราโง่แน่เลยอะไรเงี้ยมันมันผุดขึ้นมาเองในความคิดแล้วมันก็เลยสร้างขึ้นมา เพราะว่าการสร้างมันเกิดจากความคิดถูกไหมอ้าวแล้วอย่างนี้จะแก้ยังไงเราก็แค่รู้เรากลับมามีสติรู้ตัวให้มากขึ้น มีสติรู้ตัวมากขึ้น และดู ว่าอ๋อ ความคิดนี้มันมาจากไหนนะบางทีมันก็ขึ้นมาเองอ๋อมาจากพ่อมาจากคนอื่น มันไม่ใช่ของเรา พุทธเจ้าบอกว่าอันไหนที่ไม่ใช่ตัวเราเราก็ไม่รับเราก็เห็นความคิดเกิดแล้วก็ดับแล้วเราสร้างใหม่ เราอยากเป็นคนแบบไหนล่ะเราเป็นคนสำเร็จเราทำอะไรก็สำเร็จอ่ะจบ อ่ะคุณแพ้นะคะเจอปัญหาเดิมๆซ้ำๆเนี่ยเราต้องกลับไปดูว่า อยู่กับลมหายใจแล้วลองดู pattern ในชีวิตตัวเองว่า pattern เป็นยังไงอย่างเช่นอาจจะสมมติว่าอ่ายังไงดีถ้าเราเจอแต่ความรัก สามเศร้าสมมตินะ เราต้องกลับมาดูว่าเหตุแห่งทุกข์เหตุแห่งปัญหานั้นน่ะมันเกิดจากอะไรเช่น อ่ะเราอาจจะยึดติดในกายหรือเปล่าอ่ะอย่างบิดของบีอย่างเงี้ยมันก็จะมีสภาวะที่แบบยึดมีความหลงในกายจักรวาลเขาก็จะทำให้เห็นหลายรอบแล้วว่าอืมมีมีคนเปลี่ยนหน้ามาหาบีนแต่เรื่องเดิมเลย สร้างซ้ำไปซ้ำมาเป็น pattern เดิมซ้ำไปซ้ำมา ซึ่งบางทีอ่ะอันนี้คือไกด์บอกเป็นมาว่าประมาณว่าบางทีเราทำเองได้แต่บางทีเราไม่สามารถแกะได้เนื่องจากว่าจิตเราฐานจิตเราอาจจะไม่แน่นมากพอหรือมันเป็นเรื่องของเรา พอไม่เป็นเรื่องของเราเราจะมองไม่เห็น เราก็เลยต้อง เราก็เลยต้องให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยดูให้บางทีมันจะมีมันจะเห็นเหตุแห่งทุกข์แต่ว่าถ้าเกิดคนที่ฝึกจิตมาแบบอินทรีย์แก่กล้าขึ้นฌานอะไรอย่างเงี้ยได้บางทีเขานั่งสมาธินะ มันเห็นเหตุเลยอย่างของบิงเงี้ยวันนี้บินเห็นเหตุเลยว่าอ๋อที่ทะเลาะกับแฟนวันนี้เพราะว่าเหตุเพราะว่าอะไรอะไรเงี้ยอืมซึ่งบางทีถ้ามันหนักมากๆหรือมันละเอียดมากๆบิ๊กก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญหาให้เหมือนกัน บางทีที่มันละเอียดมากๆบิ๊กก็ ก็ต้องให้โค้ชที่เหมาะกับเราด้วยนะใช้คำว่าโค้ชที่เหมาะกับเราแล้วบินอาจจะเซตไว้ชัดมากว่าเวลาที่แบบโค้ชคนไหนอะที่รับบินอะคือบางทีอะเรามีโค้ชหลายคนบางทีเรายึดติดในตัวโค้ชด้วยนะว่าแบบต้องเป็นคนนี้เท่านั้น แต่จริงๆแล้วเปล่าเลย บินอะสังเกตตัวเองเลยว่าบางทีอะเวลาที่บินไปหาโค้ชคนไหนแล้วเหมือนเราสนิทกับคนเนี้ยแล้วเขาไม่ว่างอะ เนอะคือคือบินรู้เลยว่าคนเนี้ยไม่ไม่สามารถจะแก้หรือช่วยบินได้ในเรื่องนี้เพราะว่าบางคือบินเชื่อว่าแต่ละเรื่องอ่ะมีคนของเขาเสมอ แล้วแบบขนาดคนเนี้ยโค้ชคนเนี้ยปกติเขายุ่งมากแล้วบินทักไปวันนั้นแล้วเขาว่างให้บินพอดีอ่ะ แล้วเขาช่วยบินแก้ได้พอดีแบบละเอียดมากในเรื่องนั้นอ่ะ นั่นแปลว่าอะไรเพราะว่าเขาสามารถแก้ให้บินได้ในเรื่องนั้น คือแต่ละคนอ่ะมันจะมีคลื่นที่ไม่เหมือนกันเหรอเพื่อนบางคนอ่ะไปยึดติดในตัวโค้ชว่าต้องเป็นอาจารย์ท่านนี้เท่านั้นคนนี้เก่ง ไม่จริง พูดเลยเพราะว่าบินอ่ะ เรียกว่าเป็นคนที่เป็นทั้งโค้ชเอง และก็เป็น เป็นคนที่ให้คำปรึกษาคนด้วย เป็นให้คำปรึกษาคนด้วย แล้วก็ไปขอรับคำปรึกษาคนอื่นด้วย เพราะฉะนั้นบินรู้เลยว่าทุกขณะจิตของบีนอะเวลาที่ลูกค้ามาหาบีนอะเขาจะมีเรื่องที่ใกล้ๆกับบีนที่บีนเคยแก้มาได้แล้ว แล้วก็บีนก็สามารถให้คำปรึกษาเขาได้เพราะบีนผ่านจุดนั้นมาแล้ว เราเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วเลยให้คำปรึกษาเขาได้ แต่โค้ชบางคนเขาเก่งเรื่องนี้โดยเฉพาะเราก็ไปหาความนั้นเพราะว่าเขาผ่านจุดนั้นมาแล้วต่างหาก มันก็คือเราต้องกลับมาถามตัวเองอะค่ะคุณแพรว่าเราสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ไหมแล้วก็อยู่กับลมหายใจ แล้วก็ถามตัวเองว่าเรื่องนี้เราจะผ่านไปได้ยังไง เพราะว่าถ้ามันเกิดซ้ำมาเราก็ต้องตัดสินใจว่าเราอยากได้ชีวิตแบบไหน อันนี้คืออันแรกเนาะตัดสินใจเช่นเราอยากมีความสัมพันธ์ที่มีความสุข มีแต่คนรัก มีความรักที่ดียังไงก็ตาม ก็พูดกับตัวเองแบบนี้ และให้เขาบอกวิธีการ เขาอาจจะขึ้นหน้าใครสักคนขึ้นมา ให้คุณไปดู คลิปแล้วคุณอยู่คุณก็เก็ตเองก็ได้ อ๋อ แบบนี้นี่เอง ฉันสร้างซ้ำเพราะเรื่องนี้ ฉันจะสร้างใหม่แบบนี้ เออ อันนี้ก็คือ ตามระดับของเรา ระดับจิตของเราบางทีมันขึ้นเอง แต่ว่าถ้าไม่ไหวก็ไปหาโค้ชนะคะ เออ อืม เจอแต่แบบนั้นจริงๆนะคะ แต่ว่าการที่คุณจะไปหรือไม่ไปมันก็คือการตัดสินใจของการเลือกใหม่ของเรา คือเราต้องแค่เลือกตัดสินใจว่าเราจะได้อยากได้ชีวิตใหม่ที่ปรารถนา คือคุณอยากได้ เอ่อความสัมพันธ์ที่ดี มีชีวิตที่มีความรักคู่ครองที่รักกัน คุณแค่ตัดสินใจแบบนั้น หลังจากนั้น จักรวาลจะนำพาทุกอย่างมาเองค่ะ อืม แล้วก็สิ่งสำคัญก็คืออย่างที่บอกอ่ะบางทีมันเกิดขึ้นไอจิตของเราอ่ะมันเกิดละเอียดมากเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ สมาธิสำคัญมาก ยิ่งถ้าเกิดสมาธิจิตฐานของคุณนั้นแน่นมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งเห็นเหตุแห่งทุกข์ได้เร็วมากแล้วมันดับไปเองเลย อันนี้คือสิ่งที่วินฝึกแล้วแบบอยากจะมาเล่าให้เพื่อนฟังเนาะ เพราะฉะนั้นอ่ะ คือมันจริงๆอ่ะมันเป็นแค่สภาวะหนึ่งอ่ะ เป็นแค่สภาวะความคิดอันนึงอ่ะ แต่เราไปยึดว่าเป็นตัวเรา อันนี้คือปัญหาของมนุษย์ เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นและแยกเลยว่าอันนี้มันคือแค่ขันธ์ ขันธ์ห้าที่มันเกิดแล้วก็ดับทุกขณะจิต แล้วเราอยากได้ชีวิตแบบไหนอ่ะ affirmation self affirmation เป็นสิ่งสำคัญเห็นไหมทำไมไปถึงขายจูนจิตความรัก เพราะว่ามินรู้เลยว่าความรักอะช่วยบีน เป็นสิ่งเป็นข้อมูลที่จักรวาลอะส่งให้บีน เออเพราะบีนทำจูนจิตความรัก มีคนถามว่าจูนจิตความรักคืออะไรคะ มันคือนั่งสมาธิหรือเปล่า ไม่ใช่ จูนจิต ไม่ว่าจะเป็นจูนจิตความรัก จูนจิตความมั่งคั่ง จูนจิตอะไรก็ตามอ่ะ มันคือโปรแกรมการทำ self affirmation ก็คือการพูดสิ่งใดก็ตามใส่ลงไปในร่างกายตัวเอง ในขัน ถ้าเกิดคุณเข้าใจความจริงนะ คุณจะเห็นเลยว่าจริงแล้วจูนจิตอะมูลค่าเป็นหมื่นเป็นแสน คือไอ้ที่เขาคิดกันห้าร้อยสามพันมันก็ซื้อนะสี่พันมันยังซื้อเลย เพราะว่าอะไรรู้ปะ มันดีมากต่อชีวิตคุณ เพราะมันคือการสร้างใหม่ เหมือนคุณมีน้ำเก่าอ่ะ คุณนึกออกไหม คุณมีน้ำเก่าที่พ่อแม่ด่าคุณ toxic สมมตินะ ในชีวิตคุณ คุณมีน้ำเก่าที่โดน toxic โดนแบบ คนโน้นคนนี้สังคมเปิดปัญมีแต่ข่าวลบ มันมันสร้างอยู่ในตัวคุณตลอดเวลา ในความคิดของคุณ แต่จูนจิตอ่ะมันเหมือนมีการเทน้ำขาวลงไป ชีวิตที่คุณปรารถนา อย่างของบีนเงี้ย จูนจิตความรักที่บีนทำเพราะว่าบีนต้องการชีวิตที่มีแต่ความรัก ความสุข ความปิติเบิกบานใจ แล้วนี่มันคือที่สุดเลยนะเพื่อนๆ แล้วมันจะนำพาสิ่งนั้นในชีวิตจริงๆ คือมันมีแต่ความรัก ความสุข ความปิติเบิกบานใจอยู่ในร่างกายเรา มันก็เลยจะมีแต่ความสดใส ความเบิกบาน มองอะไรก็มีแต่ความเบิกบาน เดินไปไหนก็จะเห็นแต่ทารกยิ้มให้ เพราะว่าเป็นสิ่งที่จิตเราอ่ะฝังจูนไว้แบบนั้น เพราะฉะนั้นน่ะ เราอยากได้ชีวิตแบบไหน เราก็แค่ใส่จูนจิตแบบนั้นลงไปในเหมือนฝังความคิด memory ใหม่อ่ะ แทนที่จะไปรับ คนที่แบบพูดลบๆเข้ามาในชีวิตเงี้ยเห็นไหมทำไมเขาถึงบอกว่าต้องเอาคน toxic ออกจากชีวิตต้องรู้จัก set boundary ต้อง ต้องแบบ จัดระเบียบชีวิตคนรอบข้างของเรา เพราะมันสำคัญมาก เพราะว่าไม่ละไม่ว่าอะไรก็ตามที่เขาพูดกับเรา ไม่ว่ามันจะใช่ตัวเราหรือเปล่า หรือมันไม่ใช่ แต่มันฝังอยู่ใน memory ของเรา แล้วถ้าเกิดจิตเราไม่ได้ฝึกสตินะเพื่อนๆ สมมติเขาด่าเรา สมมติเรามีเพื่อนที่นิสัยที่แบบนิสัยแบบ เออแบบชอบช่างติเนาะขี้แบบตำหนิอะไร โอเค สมมติว่าคุณมีเพื่อนถึงไหนแล้วเนี่ย การเลือกคนรอบข้างมันสำคัญมาก หรือการแบบการที่จะสร้างชีวิตใหม่อะมันสำคัญ ในการที่คุณต้อง set boundary ที่เหมาะสม การเลือกคนที่เข้ามาในชีวิต หรือการเลือกสิ่งที่จะเข้ามาสร้างในชีวิต การฝึกสติสำคัญมาก เพราะว่าบางทีอะถ้าเกิดอันแรกคือคุณต้องตัดคน toxic ออกจากชีวิต คือคนที่พูดลบๆ หรือคนที่ด่าคุณ หรือคนที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ เช่นไปแล้วเขาก็ว่าคุณว่าคุณโง่คุณแบบว่านิสัยไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเพราะว่าอะไรก็ตามอ่ะ เวลาที่เขาพูดกับคุณอ่ะ มันจะมีผลทำให้เราอ่ะฝัง memory ไป ฝัง memory แบบนั้นไป พอเราฝังปุ๊บอะบางทีอะถ้าเราไม่มีสติเราจะสร้างซ้ำเราจะรู้สึกเอออ๋อหรือว่ากูโง่ บางทีมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมารู้สึกอ๋อฉันโง่ ตามคำอีกคนนี้แน่เลยบางทีเราไม่รู้หรอกคำใคร มันขึ้นมาเองนึกออกปะแต่อดีตก็คืออดีตไปแล้ว และสิ่งสำคัญคืออะไร เราต้องการปัจจุบันขณะอย่างไร เราก็แค่บอกตัวเราเป็นแบบนั้น เช่น บีนจะบอกตัวเองว่าบีนเป็นคนสำเร็จบีนทำอะไรก็สำเร็จ แล้วบีนก็จะพูดอย่างเงี้ยกับตัวเองทุกๆวัน แล้วก็บอกว่าฉันเป็นคนแบบมีคนที่จิตใจหนักแน่นมั่นคง เพราะเมื่อก่อนอ่ะบีนคิดบีนอ่ะ เห็นว่าตัวเอง sensitive ใช่ไหม แล้วเราก็บินอ่ะ get เลยเว้ยแบบทำไมเราสร้างซ้ำไปเรื่อยๆเลยว่าทำไมฉัน sensitive อยู่หลายปีมากๆ แล้วพอบินรู้เคล็ดลับเนี้ยบินจบเลยนะ เดี๋ยวนี้บินจิตใจหนักแน่นมั่นคงบินไม่ค่อยพึ่งพาอะไรเยอะมาก เพราะว่า เราไม่ได้ไปยึดว่าความ sensitive นะตอนเนี้ยนะปัจจุบันเนี้ยมันเป็นตัวเรา อันนี้คือ key แพงมากๆนึกออกปะ คือเราแค่เห็นว่าการเกิด sensitive ในตอนนี้มันเกิดจากอดีตที่เราเคยสร้างไว้ ว่ามันคือการ sensitive แต่เดี๋ยวมันก็ดับไป แล้วเราอยากสร้างใหม่เป็นคนแบบไหนล่ะ ฉันอยากสร้างเป็นคนจิตใจหนักแน่นมั่นคงฉันก็ใส่ affirmation มันคือ self affirmation คือสิ่งที่คุณอยากเป็นเห็นไหม แล้วบินทำไมบินถึงฟังจูนจิต บินอะฟังบางทีอะหัวบินโล่ง สมมติว่าเรานั่งสมาธิเรื่อยๆแล้วหัวโล่งบินฟังจูนจิตหลายอันมากเลยนะ จูนจิตในชีวิตของบินที่บินทำจูนจิตเฉพาะตัวเองตาม divine plan ของบิน ที่บิน บินทำในโซ โซอะไรนะ soul coaching อันนี้ก็ทำให้ตัวเองด้วยนะ คือทุกอย่างที่บินอะ ให้บริการกับทุกคนอะบินอะทำให้ตัวเองด้วยให้กับชีวิตตัวเอง แล้ว soul coaching อะมันเป็นมันเป็นเหมือนประมาณว่า เป็น รู้ว่าตัวเองเป็นใคร มาทำอะไรทำตาม divine plan อะไรเงี้ย มันก็จะมีบอกว่าฉันเป็นคนมั่งคั่ง ฉันเป็นคนทำอะไรก็สำเร็จ อันนี้คือแบบเฉพาะตัวเองเลยนะ แล้วก็แบบฉันเป็นโค้ชทางด้านจิตวิญญาณ มีลูกค้ามากมายยังไง แต่ว่าคือทุกอย่างทุกสถานการณ์อ่ะ มันจะนำพาคุณไปสู่จุดนั้นจริงๆ เพราะว่าเป็นสิ่งที่วีนอ่ะ เคยเกิดขึ้นอ่ะยกตัวอย่างนะ จูนจิตความรัก วีก็จะมีแบบว่ามี affirmation ที่บอกตัวเองว่าแบบ ฉันเป็นคนที่เต็มไปด้วยความรัก ใครๆก็รักฉัน ครอบครัวรักฉัน ลูกค้ารักฉัน พี่น้องรักฉัน อะไรอย่างเงี้ยด้วยวะ แล้ววินอ่ะก็ให้ลูกลูกศิษย์ในดีไซน์รักเวิร์กช็อป ก็แบบมาพูด แล้วมีคนนึงเขาก็ทำอ่ะนะ เออปุกนะเขาทำแล้วเขาก็บอกว่า โอ๊ย เธอฉันฉันอะพูด affirmation ที่เธอบอกนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ สักพักหนึ่งอะ พอพอผ่านไปพักหนึ่งเว้ย ผ่านไปพักหนึ่งคนคนที่ไม่ใช่คนที่ไม่รักฉันนะคือเหมือนเปลี่ยนเพื่อนหมดเลย ยกโขยงอะเปลี่ยนเพื่อนหมดเลย เพราะว่าเราจูนไว้ว่ามีแต่คนรอบกาย เท่านั้นที่รักฉันคือคนที่ไม่ใช่อ่ะก็จะออกจากชีวิตฉันไปเลย คือเขาจะออกไปเองอะไรเงี้ยเออมันก็เออว่ะ จูนจิตนี่มันใช้ได้ผลเว้ยอะไรเงี้ยเพราะว่าอะไร มันคือ affirmation ที่คุณต้องการอะไรให้กับชีวิตตัวเอง คุณก็แค่พูดสิ่งนั้นลงไป คือคุณทำเองก็ได้ หรือคุณมาซื้อกับบินก็ได้ คุณมีจูนบินอ่ะมีขายบินเพิ่งแบบบินเพิ่งทำจริงๆอ่ะเพิ่งได้ข้อมูลมาเมื่อ วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามทำเสร็จแล้ว ทำให้ตัวเองนี่แหละทำให้ตัวเอง ทำให้ตัวเองแล้วก็แบบจักรวาลก็เออขายสิอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยอ่ะได้ราคามาอ่ะอั่งเปาตรุษจีนละกันแปดร้อยแปดสิบแปดบาทนะคะช่วงนี้จนถึง วันแห่งความรัก วันวันแห่งความรัก เอาวันมาฆบูชาไม่รู้ว่าที่เท่าไหร่บินให้ promotion แปดร้อยแปดสิบแปดบาทจนถึงมาฆบูชานะคะเพราะว่า จริงๆแล้วอ่ะสิ่งสำคัญก็คือการจะสร้างชีวิตใหม่ที่คุณปรารถนาได้อ่ะคุณต้อง อ่ะเอาใหม่นะ <laughs> ล้างใหม่ การจะสร้างสิ่งที่คุณปรารถนาได้เนี่ย คุณต้องรู้ก่อนว่าตอนนี้คุณมีความคิดใดเกิดขึ้น แล้วคุณแค่เห็นการเกิดและดับ แล้วคุณไม่ยึดเป็นตัวคุณเท่านั้นเอง แล้วคุณต้องการสิ่งใดคุณก็ใส่ โปรแกรมจิตใหม่ที่คุณต้องการเช่นคุณอาจจะไปซื้อจูจิตของใครก็ได้แต่ตอนนี้บินมีขายจูจิตความรักอยู่นะคะ <laughs> เพราะว่าอะไรสิ่งที่บินรู้ก็คือความรักอะมันจะนำพา เข้าสู่ความสุขความปิติเบิกบานแล้วพอคุณมีความสุขอะอะไรมันก็ดีไปหมดเนาะคุณรู้ใช่ไหมว่าถ้าเกิดคุณอยากจะดึงดูดความมั่งคั่งคุณต้องมีความสุขก่อนนั่นแหละ ทำไมถึงมีต้องทำจูจิตความรักนั่นเองนะคะ หรือว่าคุณอยากได้ชีวิตแบบไหนเช่นคุณเคยโดนฝังโปรแกรมว่าเป็นคุณเป็นคนโง่คุณก็แค่ไม่เชื่อเขา คุณแค่รู้ตัวเองว่าคุณคือใคร คุณไม่รับมันมาสร้างเท่านั้นเอง คุณรู้ตัวว่าอ่าเหตุการณ์นี้มันไม่ได้หมายความว่าโง่นี่อะไรเงี้ยคือเวลาที่คุณทำเรกิ session เห็นปะเขาจะพาคุณไปเจอเด็กน้อยแล้วไปบอกพ่อแม่ตะโกนใส่พ่อแม่ว่านี่อย่างเงี้ยไม่ได้โง่ไม่ใช่เลยนะเพราะจิตเราอ่ะไม่ได้อินทรีย์แก่กล้าพอที่จะสามารถบอกตัวเองได้ขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดคุณฝึกสมาธิทุกวันทุกวันทุกวัน คุณจะเห็นเองเลยว่าปัญญาที่มันเกิดขึ้นเช่นพ่อแม่บอกว่าเราโง่เอ้าเราไม่ได้โง่นี่หว่ามันก็แค่แบบว่าคนแต่ละคนถนัดไม่เหมือนกันก็คือมันจบเลยมันเร็วมากมันคือทุกขณะจิตนึกออกปะอืม แล้วคุณก็สร้างใหม่คุณต้องการแบบไหนฉันเป็นคนฉลาดฉันเป็นคนทำอะไรก็สำเร็จอันนี้คือ affirmation self affirmation คือเป็นสิ่งที่ต้องทำกับตัวเองทุกวันนะคะเพื่อนๆอย่างบินเงี้ยเมย์จะมีเขียนนะนะเอาให้ดู คือนอกจากจะฟังจูนจิตของตัวเองนะคะว่าแบบตัวเองต้องการชีวิตอะไรยังไงบินยังมีเขียนเองนะว่าบินเป็นคนอะไรเป็นเป็นคนแบบไหนซึ่งบินได้แบบนั้นจริงๆนะเอาจริง สวัสดีค่ะ โอ้มากันเพียบเลยนะคะ love นะเออ love ค่ะพี่เฮด สวัสดีค่ะพี่โอสวัสดีค่ะคุณนายอืม ก็จริงๆก็บินก็มาเพียงเท่านี้นะคะจริงๆแล้วคือถ้าเราไม่อยากสร้างชีวิตเก่าซ้ำเช่นเราคิดว่าธุรกิจล้มเหลวเนาะเราก็แค่ไม่ไปยึดคนคน สภาวะนั้นอะเราเราก็ก็สร้างใหม่เท่านั้นเองก็คืออยากได้แบบไหนชีวิตแบบไหนก็ใส่ ใส่ความเป็นแบบนั้นลงไป แล้วก็ลงมือทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอะ ต้องทำหรือว่าเอ่อทำยังไงก็ได้ชีวิตมีความสุขอะค่ะมันแบบ อย่างที่อย่างที่บินบอกอะทำไมจักรวาลเขาส่งจูนจิตความรักให้บินให้บินเพราะว่าเขาต้องการให้เราเข้าสู่ความรักความสงบก่อนเมื่อคุณใดก็ตามที่คุณอยู่ในสภาวะที่สงบอะปัญญามันจะมาเองว่าเหตุแห่ง แห่งสิ่งเนี้ยสภาวะเนี้ยคืออะไร มันจะมีปัญญาขึ้นมาเองค่ะเออก็มาเท่านี้นะคะสำหรับใครที่ถ้าสนใจจูนจิตความรักนะคะก็สามารถทักได้ที่ ไลน์ at angel guide by bean ได้นะคะเดี๋ยวแปะลิงก์ลงไปนะคะราคาตอนนี้ promotion นะคะอยู่ที่แปดร้อยแปดสิบแปดบาทให้ถึง ก็นึกนึกไม่ออกทีมันมาค่ะบูชาวันแห่งความรักของคนไทยนะคะเออแล้วแล้วหลังจากนั้นขึ้นขึ้นเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะคะมีมีมีคนบอกมีคนรอซื้อราคาขึ้นอยู่ เออก็ดีมากๆเลยคือจริงๆอ่ะเป็นว่าความรักมันชนะทุกสิ่งอยู่แล้วแล้วพอเราใช้จูนจิตนำทางเนาะ ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรอ่ะคุณก็จะเลือกความรักคุณจะไม่เลือกสิ่งที่มันไม่ใช่ความรักอ่ะแล้วพอมันเลือกความรักอะไรก็ดีจริงๆนะมันคือแบบ มันคือทำให้คนรอบตัวคุณก็มีแต่ความรัก แล้วเขาก็รักคุณอย่างที่คุณเป็นอย่างไร้เงื่อนไขจริงๆมันคือมันคือดีมากอ่ะมันก็เลยสร้างอันนี้มานะคะโอเคไว้เจอกันนะคะที่ความรัก <laughs> ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะคะจะมาไลฟ์บ่อยๆนะคะพรุ่งนี้บินไปปฏิบัติธรรมสามวันแล้วก็ Angel Guide by Bean จะกลับมาเปิดให้บริการจะพูดเร็วทำไม จะกลับมาเปิดให้บริการให้คำปรึกษาทุกๆคนเหมือนเดิมนะคะวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะฉลองนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีโหไอเดียบันเจิดมากเลยช่วงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีอะไรประกาศในเพจก็อีกนะคะเช่นมีการนั่งสมาธิกับไพ่เออ เออเดี๋ยวประกาศอีกทีนึงนะคะว่าเมื่อไหร่แล้วก็จะมีการนั่งสมาธิในซูมนะคะที่ได้เจอกันเป็นครอบครัว Abundance นะคะเป็นครอบครัว Abundance ของเรานะคะก็ทุก New Moon Full Moon นะคะเข้ามาได้เลยมาคุยเรื่องสภาวะกันนะคะแบบฟรีๆเลยนะคะเอออย่างเมื่อวานเนี้ยบินก็คุยกันแบบมันมากเลยเพื่อนๆสามารถไปติดตามได้นะคะใน Facebook ลิงก์นะคะในกลุ่มนะคะบินอะบินได้มี record ไว้นะคะเผื่อเผื่อใครจะได้ปัญญาเพิ่มขึ้นจากการที่เราคุยกันนะคะซึ่งมันปัญญามันดีมากเลยของดีจริงๆก็อยู่บินอะให้อยู่ในกลุ่มสมาธินะคะทุกคนไปขอ ไปไปขอ อ่ากด approve ได้นะคะขออนุมัติได้เลยในโพสต์โพสต์เมื่อวันนี้ค่ะบินโพสต์ไว้นะคะบินกดบินมีไว้ใต้โพสต์ค่ะว่าแบบลิงก์อะไรนะคะหรือว่าเดี๋ยวบินเดี๋ยวบินแปะไว้ในนี้ก็ได้นะคะสำหรับใครที่สนใจเข้ากลุ่มสมาธินะเดี๋ยวบินแปะลิงก์ให้ในนี้นะอืมโอเค ก็ มาเท่านี้นะคะพูดเร็วพูดรู้เรื่องไหมเนี่ย <laughs> โอเคมาส่งความสดใสเท่านี้นะคะ Love you happy นะคะขอให้ทุกคนมั่งคั่งมีแต่สิ่งดีเข้ามาในวันนี้นะคะบ๊ายบาย